ครอยากให้ชีวิตดี ทำอะไรไม่ให้ติดขัด พยายามเช้าเช้ามาใส่บาตร ให้ได้บ้าง อาทิตย์ละครั้งสองครั้งก็ยังดี แต่ส่วนตัวนี้จะใส่ทุกวันเลยนะพิมพ์ชนก ชอบใส่บาตรใส่ทุกเช้า รู้สึกว่าทำอะไรชีวิตมันก็ดีนะไม่ค่อยติดขัดมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต และก็ชีวิตก็มีความสุข จิตมันก็นิ่ง ถ้าเราใส่อ่ะ เราจะเป็นคนติดนิสัยว่าอยากจะใส่ทุกวัน แต่ว่าบางคนเขาก็ การเงินก็ไม่สะดวกนะแต่สำหรับคนที่ว่าการเงินสะดวก ไม่ติดขัดที่จะใส่ได้ทุกวันน่ะถ้าใส่ได้อ่ะจะดีมากกับชีวิต รู้สึกว่ามีความสุขอ่ะเช้ามาได้ใส่บาตร จิตใจมันก็โล่ง ไม่ค่อยแบบ ไม่คิดอะไรมากอ่ะเช้ามาใส่บาตร แล้วก็มีความสุขอ่ะ ไม่รู้คนอื่นคิดยังไงสำหรับตัวฉันเองนะฉันชอบใส่บาตรเช้ามาฉันใส่ทุกวัน